สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องอนุวัฒน์จัดรถให้นะครับวันนี้ผมบอยนะครับมีเจ้าตัว Isuzu นะครับเป็นตัวแคปโฟ4ประตูนะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 ราคาค่าตัวคันนี้ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะครับรถเดิมๆเลยไม่มีชนหนักแน่นอนเลยการันตีนะครับ by Toyota Sure นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นสายมิติตัวรถนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับผมฝากระโปรงเหลี่ยมสันทุกอย่างตัวถัง fitting เดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงบริเวณไฟหน้านะไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีเส้น daytime running หรือ daylight นั่นเองนะครับผมแล้วก็โปรเจคเตอร์คันนี้นะครับผมสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับตรงที่ผมชี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะครับผมถัดมาด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็ ด้านบนของไฟหน้านะครับผมก็จะมีคิ้วโครเมียมลากยาวเชื่อมไปกับกระจังหน้ากันเลยทีเดียวนะครับผมทุกอย่างเดิมๆนะครับผม มาต่อกันตรงบริเวณด้านข้างนะครับผมมาดูล้อกันนะครับล้อคันนี้เป็นล้อขนาดขอบ18นิ้วนะครับผมแก้มยางที่เขาใส่อยู่นะครับซีรีส์265 60 R18 นะครับผมยางเป็นยางปี20นะครับดอกยังหนาๆอยู่เลยนะครับยังสามารถใช้งานได้นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมปรับพับไฟฟ้ามือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผมเส้นสายตัวถังนะครับผมกระบะหลังสวยๆเลยนะครับด้านบนนะครับมีเสาอากาศและมีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับที่หัวเก๋งนะครับแล้วก็ไฟท้ายคันนี้นะครับผมเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับแล้วก็มีแนวเส้นตรงนี้นะครับผมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับมาพร้อมกับกันชนนะครับโครเมียมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงมีกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการถอยหลังนะครับ ความปลอดภัยมาครบๆเลยนะครับช่วงล่างใต้ท้องรถก็มีครบนะครับยางอะไหล่นะครับเพลาเพลไม่มีเยิ้มนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันครับไปครับ เมื่อเปิดประตูฝั่งบริเวณคนขับมานะครับผมอันนี้แผงประตูเดิมๆนะครับพลาสติกไม่มีแตกหักภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับผมหนังใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ trim นะครับเป็นสี piano black กระจกไฟฟ้า4บานคนขับออโต้นะครับ central lock แล้วกระจกมีใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับปรับระดับไฟหน้านะครับสามารถปรับขึ้นลงได้หมดเลยนะครับแล้วก็มุมมองกระจกมองข้างปรับตรงนี้นะครับปรับไฟฟ้าล็อกความเร็วทางลาดมีให้หมดเลยการเลื่อนเท่าไหร่มีนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction design 3ก้านนะครับผมใช้งานได้ทุกอย่างนะครับอันนี้เบาะนะครับภายในก็ เบาะสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีฉีกขาดหรือชำรุดนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถเล่นบวกลบได้นะครับรวมถึงแอร์คันนี้นะครับผมเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับเลือกปรับโหมดได้เลยง่ายๆใช้งานง่ายนะครับจอเป็นจอ touch screen ภายในก็สภาพตามที่เห็นนี่เลยครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องโดยสารแถวข้างหลังกันครับผมเมื่อเปิดประตูมานะครับแผงประตูสมบูรณ์ไม่มีแตกหักหนังสีน้ำตาลตึงๆนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงพนักพิงนะครับก็สมบูรณ์เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็มีที่พักแขนสามารถดึงลงมาลองพักแขนได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับผมสามารถเสียบช่องชาร์จ USB แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้2แก้วนะครับมีที่แขวนของขนาดไม่เกิน4กิโลนะครับด้านบนมีลำโพง surround มาด้วยนะครับ surround มาจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่องยนต์กันครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องขนาด 3.0 นะครับผมเป็นเครื่อง DDI ดีเซลนะครับ Blue Power อันนี้ตัวถังเดิมๆนะครับน็อตฝาโปร่งไม่เคยผ่านการแกะแต่อย่างใดนะครับผมโครงสร้างตัวถังทางด้านซ้ายทางด้านขวามือนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับน็อตนะครับของไฟหน้าไม่ได้ผ่านการแกะขาไฟหน้าไม่หักโคมไฟหน้าไม่ช้ำนะครับแผ่นพลาสติกปิดแผงหม้อน้ำนะครับไม่มีแตกชำรุดนะครับคานหน้าสมบูรณ์ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ การันตีเลย by โตโยต้าชัวร์ขาไฟหน้าข้างซ้ายไม่หักโคมไฟไม่ช้ำนะครับแผ่นเพจตัวถังมีครบเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับชัดๆเลย แล้วก็น็อตฝาโปร่งนะครับผมฝั่งนี้ก็ไม่ได้ผ่านการแกะเช่นเดียวกันนะครับผมหากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เข้ามาที่เบอร์ 0957372333 นะครับผม บอยนะครับยินดีต้อนรับนะครับอาจจะไม่ได้มองรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นเราก็มีนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้ย้ำอีกทีนึงเป็นรถปี 2019 นะครับราคา 649,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมหากผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมเอามาลงนะครับผมวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ